ฟัง่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่8 กันยายนก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราวที่จะนํามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในคลิปนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทับไทยไฟเขียวครับยึดหนองจานหรือบ้านขามรทิ้งเหลือแต่ซากพร้อมกับสร้างบังเกอร์ที่จะตอบโต้ขเมเรได้เช่นเดียวกันครับเป็นการกระแทกตาหุนเซนกับหุนมาเน็ตที่เดยกหนังสือถแถลงการออกมาครับขอเจราจาไทยยังรวมไปถึงชาวขาเมเรน,นี้ตายอย่างต่อเนื่องนะครับจับได้อีกแล้วและยังมีการนําชาวต่างชาติอย่างนจีเรียเนี่ยเข้ามาไทยด้วยโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่า สุดตามในชายแดนกองทัพภาคที่2กันกดซึ่งรายง,งานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงครับก็เดี๋ยวมาสรุปเหตุการณ์ภาคที่2ตลอดในชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็กลายเป็นว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะครับและก็ยังมีการตรวจพบโดนสี่ลำและก็ตรวจพบการปรับปรุงที่พักอาศัยในบางพื้นที่ซึ่งปัจจุบันนี้กองกําลังของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งไทยและก็เขมรนยังคงวางกําลังตามแนวที่มั่นของตัวเองและฝ่ายไทยเราก็จัดกําลังพลประจําจุดเฝ้าตรวจเหตุการณ์ต่าง,างๆอยู่ พื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝั่งคขมຈสัานการภาคที่2ตอนนี้ถามว่ายังเงียบสงบไหมก็ยังคงไม่เงียบสงบนะครับยังมีการเพิ่มเสริมเติมแต่งอยู่ตลอดแล้วที่สําคัญไปกว่าน,นั้นครับคือทหารไทยเราเนี่ยมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปฐานขมรมาแอบส่งทุกคืนเลย คือมาส่องเหมือนให้เราผาวาแบบนั้นเลยเป็นการโยโย่เป็นการทําให้เรานั้นระแวงตลอดทั้งคืนกับการที่ขเมเรนมาส่องเราด้อมอม,อม,อมองอยู่แบบนี้นะครับก็ไม่รู้ทําไมนะมาส่งน่าจะเกือบทุกวันได้นะครับเพราะโดยผมติดตามแล้วก็มีรายงานออกมาจากแนวหน้าเนี่ยส่องเกือบกันทุกวันเลยโดยตอนนี้ถึงแม้ว่าคมเรนจะยังนําโดรนเนี่ยมาล้าเขตแดนไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าไทยเราก็มีการคิดค้นเครื่องตัดสัญ,ญญาณโดรนได้แล้วนะครับแล้วกองทัพที่2ก็จะนํามาใช้อีกไม่นานนะครับก็จะมีการทดสอบทดลองและนํามาใช้จริง แบบเร่งด่วนที่สุดเพื่อดักโดนของเขมรนะครับที่มีการล้ำมาเยอะหรือเกิดน่าจะเกือบ2 3 0ถึงาลำได้แล้วนับตั้งแต่เจราจาหยุดยิงมาแต่ผมเองก็คิดว่าเมนอาจจะยังยื้อไม่นานนะครับเพราะขาสเสบียงอย่างหนักอาหารในสเสบียงอาหารในคลังกลาโหมนั้นเหลือเป็นแค่25%้เปเท่านั้นก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นพระเห็นคนดังเขมนออกมาร่วมกันบริจาคแบบนี้โดยเฉพาะพระเนี่ยโอ้โหงานหนักจริงๆนะครับไปทุกอย่างไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมมวลชนไม่ว่าจะเป็นการปลูกเสกหรือแม้แต่ให้ ของบริจาคเนี่ย พระขมิไปหมดเลยก็ดีว่าเรายังระวังไว้อยู่กับพื้นที่กองทัพภาคที่2ตลอดสีจังหวัดแนวชายแดนภาคอีสานของไทยเรานะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับพูดถึงกองทัพภาคที่2ไปแล้วมาพูดถึงทางฟักฝังกองทัพภาคที่1กันบ้างโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับก็มีการอัปเดตล่าสุดออกมาซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีชาวกัมพูชาครับนอนเฝ้าเพิงพักที่พวกเขาสร้างขึ้นเพ,พื่อที่จะผลักดนันด่านในเรานั้นประมาณ15-20าถึงยีนายแล้วเหตุการณ์ทั่วไปก็ยังคงปก,ก รุกนะครับเพราะคำเหม็นเนี่ยเริ่มที่จะสร้างที่พักพิงมากขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้เนี่ยโอเคว่ามันมี2หลัง3หลัง4หลังแต่ผมเองก็เชื่อว่าถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย คาเมนจะเริ่มขยายอาณาเขตนะครับเมื่อวานนี้ก็ทําอีกแล้วนะทำเพิงที่พักใหม่อีกแล้วนะครับน่าจะมีเป็น4ี่ห้าหลังได้แล้วกลายเป็นว่ารุกคืบไปฝั่งแนวเขตหลักที่46ด้วยถ้าเกิดเราวางลวดหนามไม่ชนเขตหลักนั้นอนาคตเพิงธรรมดาแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นชุมชนใหม่แล้วก็ไล่ยากเหมือนปัจจุบันนี้สําหรับพื้นที่บ้านหนองจานนะครับแต่มันไมมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องเฮลันกับคนไทยของเราอีกครับที่ล่าสุด บ้านของขมินบางส่วนก็ถูกหรือถอนออกไปจากบ้านหนองจานเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ยังคงเหลือเพียงแค่บ,บ้านกับนันลีครับที่ยังไม่ถูกหรือถอนแต่ในส่วนบ้านอื่นเนี่ยอย่างเป็นที่เพิงพักหรือว่าเป็นชุมชนอื่นเป็นไม้ที่ขมินสร้างลุกล้ำแนวของไทยเรามาเนี่ยก็เริ่มทยอยเลือออกไปแล้วเรามีแมคโครครับไปจัดสรรพืน้นที่ถามว่ายังเหลืออีกเยอะไหมก็ยังเหนืออีกนับร้อยหลังเลยนะครับที่เราต้องผลักดัน แล้วก็ให้คอมเมนต์นั้นรื้อถอนออกไปถ้าเกิดไม่รื้อถอนเราจะเป็นฝ่ายรื้อถอนเองครับและตอนนี้เราก็เริ่มรื้อถอนออกไปแล้วเหลือแต่ซากเลยครับตอนนี้ซึ่งเหตุผลที่กำนันลีนั้นออกตัวแรงออกตัวหนักเหลือเกินก็เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยโดนไทยเรายึดไว้อยู่นะครับก็ไม่แปลกที่จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาโดยกำนันลีเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ด้วยล่าสุดยังมีรถเค็นเข้าบ้านหนองจานนะครับเพื่อยกบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กให้กับทหารแนวหน้าด้วย โดยก็เริ่มก่อสร้างแล้ว1จุดนะครับคือตรงบ้านหนองจานซึ่งตัวบังเกอร์จุดที่1ครับก็มีการสร้างไว้ตรงข้ามกับบ้านกำนันลีให้เป็นเครื่องเตือนใจว่าตรงนี้เป็นแผ่นด,ดินไทยของเรานะและก็อย่ามาลุกล้ำอีกโดยบังเกอร์นี้ก็จะเป็นบังเกอร์อย่างดีมาตรฐานนะครับไม่ได้ทำไว้สำหรับตั้งรับโดยตรงแต่จะเป็นแบบพิเศษสามารถตอบโต้คอมเมนต์ได้ด้วยเพราะเราไปไว้ใจไม่ได้นะครับบังเกอร์นี้ก็ ถือว่าเป็นแนวกันชนเลยนะที่เราตั้งไว้เพื่อที่จะชนกับขมรว่าแผ่นดินนี้เนี่ยมันเป็นของไทยเราจริงๆถึงแม้ว่าขามรจะมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องจะมีการระดมอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เยอะเท่ากับ2วันที่ผ่านมาอดอยาก ต้องทำมาหากินนะครับจะไปประดมมวลชนเนี่ยไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าจะมีการสร้างเพิงพักมาก็ตามแล้วผมคิดว่าเป็นเหตุผลนี้แหละที่ขมรพยายามสร้างเพลิงบักขึ้นมาเพราะรู้ว่าพอกระแสมันเงียบแล้วชาวขมรเองก็จะไม่ได้มาชุมนุมเหมือนกับในพื้นที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ในตัวหมู่บ้านของหนองจานเนี่ยขมรก็มาชุมนุมแรงในช่วงแรกนะแต่ว่าพอผ่านไป2อสวัน ก็กลายเป็นบางตาและไม่มีเลยแน่นอนครับส่วนที่เรายึดไว้ได้และวางรวดหนามเอาไว้ได้มันจะกลายเป็นแผ่นดินไทยของเราทันทีและต้องไม่เสียกลับคืนไปให้ขมิมนก็เรียกว,ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่เราเริ่มรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตอนนี้ก็เริ่มที่จะเหลือแต่ซากแล้วนะครับเอาล่ะมาต่อเนื่องก,กันกับอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับยังมาอย่างต่อเนื่องทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับแรงงานของขมิ้นสิบสามรายครับลักลอบเข้าไทยเราแล้วก็โอดครวนเลยครับว่าประเทศบ้านเกิดขมิ้นเนี่ย ไม่มีงานให้ทำมาอีกแล้วครับคือตามจับกันจ้าละวันและตอนนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยกองกําลังบูรพาครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญาประเทศก็มีการลัตะเวนและก็ได้จับกลุ่มผู้ลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้ถึง2ครั้งในวันเดียวโดยครั้งแรกเนี่ยเป็นการรัตะเวนบริเวณบ,บ้านโนนพัฒนาครับตำบลผาศึกห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณ620เมตรและก็พบกับบุคคลที่กําลังเดินเท้าเข้ามาจากแนวชายแดน ซึ่งเมื่อตรวจพบเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแรงงานชาวเขมร13คนครับชาย7คนหญิง6คนซึ่งแรงงานทั้งหมดครับให้การเปิดใจออกมาว่าลักลอบเข้ามาใน,ในประเทศไทยเนี่ยเพื่อหางานทําเนื่องจากกัมพูชานั้นไม่มีงานให้ทําเลยและก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐโดยเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางคนละ5,000บาทนะครับซึ่งจะจ่ายเมื่อเดินทางถึงปลายทางที่ตกลงกันไว้เท่านั้นแล้วสุดท้ายไม่ถึงครับก็เป็นเจ้าหน้าที่กองร้อยน,น11204ดักจับกลุ่มตัวไว้ได้กอดโอ้โหก็ถือว่าลงทุนหนักมากนะคือถ้าเกิด ไม่อดอยากจริงเนี่ยเขาไม่ลงทุนจ่ายเงิน5้าพันคนละนะครับคนละ5000ันะถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยออกมาแล้วยิ่งคิดเป็นเงินเขมรเนี่ยมันยิ่งเยอะเข้าไปอีกซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีว่าเขาเม่อดอยากจริงๆครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากที่ยังอดอยากแบบนี้อยู่คือเรียกไปเท่าไหร่ถ้าเกิดข้ามมาทํางานที่ไทยได้เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายแบบนั้นโดยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับล่าสุดเหตุการณ์ที่2ครับ ก็จับชาวนจีเรียพร้อมกับผู้นําชาวกัมพูชาเนี่ยนำเข้ามาที่ประเทศไทยของเราด้วยดูดูครับขมรมันมึนขนาดไหนครับคือมันนําชาวนจีเรียเนี่ยเข้ามาในเขตแดนของไทยเราโดยก็เป็นตําบลเดียวกันเลยนะครับคือตําบลผาศึกอาเภออรัญญ,ญประเทศจังหวัดสราแก้วโดยขณะที่มีการลาดตระเวนครับเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยห่างจากแนวชายแดนเพียง90เมตรนะครับจึงเข้าตรวจสอบและก็พบว่าเป็นชาวต่างชาติรวมทั้งหมด4คนแล้วจากการสักถามออกมาครับก็ทราบว่าเป็น เป็นชาวนาเรีย3คนชาวกัมพูชาเนี่ยหนึ่งคนซึ่งทําหน้าที่เป็นผู้นําพาเข้ามานะครับแล้วก็รับสารภาพว่า ได้รับค่าจ้างยกกระเป๋าสัมภาระเนี่ยใบละ300บาทขณะที่ชาวนาจีเดียครับก็ให้ข้อมูลว่าต้องการเดินทางไปยังสถานทูตนาจีเดียที่ประเทศไทยเพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับประเทศโดยแต่ละคนเนี่ยต้องจ่ายค่านำพาให้กับขเขมรถึง1,000ดอลลาร์3 2 0 0 0บาทขาเขมรรับเงินมาแล้วลักลอบเข้าไทยเราจันไรจริงๆนะครับสำหรับขเขมรเองชาติตัวเองเนี่ยลักลอบเข้ามาไทยไม่พอนะครับยังเอาชาวต่างชาติเข้ามาไทยอีกอย่างต่อเนื่องมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับก็ต้องบอกเลยว่ากระแทกตา าหุนเซนอีกแล้วที่มาขอเจราจาไทยเรามีรายงานออกมาครับแบบดุนด่วนก็คือฮุนมาเน็ตนั้นร่นเอกษษาสารแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งต่อนายกอนุทินของไทยเราครับที่เป็นนายกร,รัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการโดยฮุนมาเน็ตเองก็มีการด่อนหนังสือแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขอแสดงความินดีอย่างสุดซึ้งกับการรับตําแหน่งนายกร,รัฐมนตรีของไทยแสดงใ้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความเป็นผู้นําและข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าภายใต้าการน,นำอัฉชิยสลัดนี้ และก็เต็มเปี่ยมไปด้วยศัก,กยภาพท่านเนี่ยจะทําให้ไทยประสบความสําเร็จมากยิ่งขึ้นทั้งกัมพูชาและก็ไทยนั้นเป็นเพื่อนบ้านโดยตรงทั้งในเรื่องของภูมิศาสตร์และสมาชิกอาเซียนการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศนั้น คือความปรารถนาของประชาชนทั้งสองประเทศตัวเขาเองเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความมุ่งมั่นในการสาร้างสัมพันธ์ฉันมิตรและก็ความร่วมมือดีจะทําให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อทั้งสองประเทศโดยจิตวิญญาณนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตก็บอกว่าจะได้ทํางานอย่างใกล้ชิดกับท่านเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัมบ,บูชากับไทยให้สู่สภาวะปกติสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันและเปลี่ยนพรมแดนร่วมกันสองอาณาจากักรให้เป็นพรมแดนแห่งสันติภาพเป็นการร่อนนังสือของฮุนมาเน็ตนะครับคือเหมือนตบหัวแล้วร อน่อยเพราะว่าเปลี่ยนานายกใหม่แล้วซึ่งก่อนหน้าน,นี้เนี่ยมันก็มีข่าวจากทา้งฝั่งกับ,บูชาที่ตีข่าวใหญ่เลยครับว่าขอไทยนั้นช่วยเหลือเจ็โครงการที่ตกลงกันไว้ด้วยและก็ขอฟื้นความสัมพันธ์คือเหมือนเห็นเราเป็นตัวตลกอยากคืนดีก็ขอคืนดีแบบง่ายๆฝั่งไทยเราก็ต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมอดเอาแผ่นดินของเราคืนมาให้เต็มเมดเต็มหน่วยก่อนจะต้องไม่คืนดีง่ายๆเราต้องแข็งไว้ก่อนซึ่งอเมนตอนนี้ตกที่นั่งลําบากไปแล้วนะครับก็ไม่แปลกที่จะมาโร่ข,ขอคืนดีเพราะเสียทั้งดินแดนเสียทั้้งงงงงงาางาานานนนตตตต่ๆเศรรษกกิิจ็พัทลลยไปออดม อย่างต่อเนื่องหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะเงียบสงบขึ้นหรือว่าจะพรุขึ้นอีกทางท่านอนุทีนเองนายกร,รัฐมนตรีคนใหม่ของเราเนี่ยก็ประกาศเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยเนี่ย แม้แต่1ตารางเซนติเมตรเดียวซึ่งเดี๋ยวรอรับชมติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับสานการแนวชายแดนไทยของเรานะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสคร b e เป็นกนาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย